สบายดีวันนี้ทิพามาเที่ยวน้ำเปลี่ยนจาะป่ามาเบิง่งผู้ใดยังบ่เคยเห็นแล้ว,วันนี้ทิพาไปเล่นสะ,สะพานแขนแล้วก็ทิพาไปเบิ่งสะะน้ำหยุดหยุดถึงภูเขาถ้าผู้ใดยังบ่เคยมาก็ลองมาเบิ่งเด้อ รับรองว่าโบผิดหวังไปไปเบิ่งกันเลยอันนี้ก็คืออ่าตัวข้างหน้ามองที่เข้ามาในอันสวนน้ำเปลี่ยนจระปลาจะมาหอดมองนี้จะเป็นที่จอดรถแล้วก็จะมีอ่าที่นั่งเล่นกินกาแฟหรือว่ากินคาเฟเนาะ เดี๋ยวจะมีมองให้นั่งแล้วยู่แถวนี้จะเป็นสระน้ำอากาศดีเพราะว่าเงียบสงบคนมันจะบ่ค่อยมีเพราะว่าแต่ละคนมาฮอดแล้วก็จะแวะกินคาเฟ่นั่งเล่นเดินเล่นแล้วก็ก็จะขึ้นรถแล้วก็จะจะไปขึ้นรถ ตอหนึ่งขึ้นไปเทิงไอเล่นอยู่ถึงจะมีอ่า่องนั่งเล่นขึ้กันจะเป็นสระน้ำอันนี้มาพาดูพามาเบิ้งกันรอบรอบกอนรอบรอบทางขึ้นว่ามันมีอย่างนีเนี่ยบรรยากาศมันก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้จะเป็นซุ้มกาแฟเดี๋ยวจักน่อยจะพาไปกินกาแฟจักน่อยเดี๋ยวอันนี้พาเบิ้งรอบๆก่อนเดี๋ยวมันจะเป็นอันนี้เป็นมองขายที่ระลึกเป็นหัตถกรรมเป็นกระเป๋าเป็นหมวกเปน็นนั่นถ้าผู้ใดสนใจก็ราคาก็บ่แพงวันใดราคาก็ปกติธรรมดา มีบรรยากาศลมลื่นเยน็นอากาศดีมีต้นไม้ต้นไม้หลายต้นไม้มีแต่ต้นงี้ยมันก็เลยแบบว่าลมลื่นนะเนี่ยจะมีทางขึ้นทางนั้นฝั่งทางนั้นเลยเป็นทางขึ้นแล้วจะมีรถรับส่ง มีรถรับส่งขึ้นไปเองเท่านี่บรรยากาศถ้าพวกใด้พิ่เคยมาก็ลองมาเบิง่งเด้ถ้าผู้ใดเคยมาแล้วก็ก็น่าจะฮู้นะว่ามันมันงานแล้วก็มันอากาศมันเงียบสงบดีอามันอากาศดีถ้ากลางคืนนี้เนาะถ้าพู้ใดมีเวลาหรือว่าแต่ว่าบุ้งฮู้ว่าเขาจะให้นอนนอนแบบว่าปิกนิกอยู่แถวนี้ได้พว บมื่อไรถามเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นเป็นกาแฟเป็นลานกาแฟลานให้คนนั่งกินจิบกาแฟอะไรประมาณนี้แหละอย่างประมาณนี้จะเป็นลานเนี่ยจะเป็นนี่นี่จะขายกาแฟตอนนี้นะเนาะพวกกาแฟพวกในหลายอย่างมีขนมมีเห็นมีน้ำมีขนมมีกาแฟนี่จะมี กาแฟบติการจอกหนึ่งก็ปวแพงปกติธรรมดาบวกแพงหลายปันไเลเข้าพกินอยู่เอาแล้วจักน้อยจะพาขึ้นไปถึงถึนงนั่งรถขึ้นไปน้ำกันขึ้นไปเบึงถึงว่ามันสิง,งามจำไไ้แต่ว่าข้าพเจ้าก็ยังไม่ได้เคยไปจากเที่ยวหรอกแต่คนที่เขาเคยไปเนาะเขาเคยบอก ว่ามันงามเขาก็ได้เขาก็มาหลายเที่ยวเขาก็ว่าว่ามันงามยางเทิงวัดมัชชีงามจริงบอเดียวได้พาไปเบื้องนะเนาะเ๋ยวไปเบื้องน้ากันจักหน่อยเดี๋ยวตอนนี้นั่งเดี๋ยวสร้งางคาเฟ่นั่งกินจักหน่อยก่อนแล้วจะขึ้นไปแล้วจะพาขึ้นไปนี่มันมีขนมขายขานม ก็มีคนมาเรื่อยๆมีคนมาตลอดเส่วนมากเขาก็กินพอกินแล้วเขาก็จะขึ้นไปเทิงผู้ใดก็ได้จะบ่เพราะว่าอันม่องเล่นมันอยู่ม่องเทิงม่องเล่นอันนี้คือเป็นม่องที่จอดรถแล้วก็มานั่งแวะกินกาแฟน,นั่งพักพักผ่อนจักหน่อยแล้วก็ขึ้นไปเทิงเนี่ยรถเนี้ เพื่อกินกาแฟแล้วเนาะนี่ก็คือกำลังซื้อปีเรียบร้อยซื้อปีขึ้นไปสมถึงเรียบร้อยละก็คนหนึ่งก็สามสิบกว่าพันกรีนนี่แหละคนหนึ่งถ้าจำบ่ผิดนะเพราะว่ามันมันจะมีแล้วแต่ว่าเราจะขึ้นไปซันใดถ้าขึ้นไปมองสา้ําก็จะพอแพงบไหนแต่ว่ามันจะขึ้นไปอ ไปน้ำตกหรือว่าน้ำตกตาดเนาะก็ถือจะแพงขึ้นอีกน้อยนึงนี่อันนี้คือรถที่เขาจะพาเราขึ้นไปทางเทงจะมีรถรับส่งแบบนี้ลนะขึ้นไปทางเทงขึ้นไปมันก็่โดนบันไดแร้วขึ้นไปก็ผกไกลบันไดนี่อันนี้ก็ มีรถแบบนี้หลายรถรับส่งแบบนี้และไว้ไว้บริการพวกนักท่องเที่ยวขึ้นเมอืองทึงมีไปเลยบบบนี้อากาศดีในทางขึ้นไปมันก็จะประมาณนี้แหละก็บพรนีนี้มันห่อแล้วนี่อันนี้ตันี้ตัดต่อมาถึงจริงๆมันก็โดนก็อยู่มันก็ บไดไวปันนี้อันนี้ก็คือตัดต่อมาเอาแบบให้มันนอดไวๆเนาะนี่คือบางเทิงมันจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้อ่ามันจะมีสะพานแขวนมีสระน้ำมีอาหารไว้บริการอยู่ข้างในเดี๋ยวจังหน่อยเขาที่ลงไปแล้วก็ไปไปเดินเดี๋ยวจะพาไปเดินเลาะเาะบืิเวว่าเป็นยังไงแถวๆนี้ผมเคยมาด้วยกัน อันนี้ก็หาก็ามาครั้งแรกในน้ำเปลี่ยนจอละปาเนาะจอละป่า,นะปามนเป็นจอละป่าจอละปาอันนี้มอง <c oughs> บริการพวกปีรถที่ขึ้นเบงเทิงก็เข้าไปก็ซื้ออยู่นี่หรือว่าอาหารก็สั่งอยู่นี่เนี่ยจะมีเบ่งเทิงคนจะหลายเพราะว่าเนี่ยเขาจะมานั่งกินอย่างนี้ มีม,มีมันจะมีม่องพักพรอนให้เราได้พักพรอนหรือว่าจะค้างคืนอยู่นี่ก็ได้นีม่มีสาระน้ำบริการเนี่ยถ้าเพื่ไใดอยากเล่นน้ำก็ก็ลงเล่นได้เลยเนาะบ่ได้เสียเงินตัวนี้มีแต่เสียแต่สุดอยวจะพาเลาะเลาะ,ะไปเบิ่งว่า <c oughs> ว่ารอบรอบมันมันเป็นอะไงเพราะว่า ก็ยังว่านะยังไม่เคยมาคือกันนี่ก็มาครั้งแรกคือกันนี่จะมีส่วนมากก็จะเป็นพวกคนต่างประเทศแล้วก็คนพาครอบครัวมาพักผ่อนเพราะอ,อันบริไกลเนาะนั่งรถจากเวียงนี้ไปก็ประมาณสัวโมงไปออกจากเวียงไปไปทางเงน,นอ่าสายใต้เนาะไปทางสายใต้ ก็เลยทางเข้ามันก็มีเข้าได้หลายทางแต่ว่าอันนี้มาทางเลยหลักสามสิบหกมาหน่อยนึงเนี่ยนี่คือรอบรอบเนาะรอบรอบมันจะเป็นเป็น,เป,นเป็นห้วยเนาะมันจะเป็นห้วยน้ําตกห้วยน้ําไหลมาจากภูเขานละจากน้ําตาดกแล่ะแต่ว่ามันก็มันไม่เลึกมันตื้นต,นต้นอยู่นะแต่ว่าเขาบอกให้ลงไปเล่นรู้สึกว่า ัะบงก็ได้ถามว่าให้ลงไปเล่นไหมน่าจะบ่ให้ลงไปเล่นเพราะว่ามันบ่เห็นมีบงใดลงไปเล่นมีจะสระน้ำนะที่เขาให้เล่นเดีมันจะมีทางเดินเขาเจ็ะทางเดินเลาะๆไปตามมันน้ำเลยาอากาศดีอากาศด,อาาศดีอากาศเย็นแต่ว่ามันบ่มียุง มื่งคงวเขาอีนอย่างสิดธ์อหรือว่าจังไหนม <c oughs> ่มียุงในป่าแบบนี้ยังมพ่มียุงนี่พวกนักท่องเที่ยวกันจะมานั่งสุ่มกินกันแบบนี้ถ้าพ้ได้อยากที่ไปต่อก็มันี่มันจะมีเป็นสะพานแบบนี้ข้ามไปข้ามมาเลาะไปเลาะมาตามห้วยนะลงไปแถวๆล่างๆไกลๆนิดนึง,นงแต่ว่าแต่ว่าจะบ่ดได้พาไปนูนะ่น อันนี้จไม่ได้พาเดาะลงไปจะมาเดูเบิ้งแถวๆนี้ก่แล้วจากน้อยจะพาพาไปเบิ้งน้ําตกตาดองงถึงจากน้อยแต่ตอนนี้มาเบิ้งรอบๆนี้ก่อนอากาศดีอากาศดี